สวัสดีครับ ผมนาย siwijak janprang รหัสนิสิตหกห้าสองศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าครับ วันนี้จะมาอธิบายการจำแนกไฟลัมของอาณาจักรโปรของไฟลัม Protozoa ครับ ลักษณะที่สำคัญของไฟลัม Protozoa นะครับ ก็คือ รูปร่างเล็กประกอบด้วยเซลล์เดี่ยว หรือว่าเป็นเซลล์ที่มีรูปร่างเป็นรูปไข่หรือกลมรีครับ นิวเคลียสมีหนึ่งนิวเคลียสหรือว่าหลายนิวเคลียสก็ได้ครับ แต่จะไม่มีออร์แกเนลหรือเนื้อเยื่อครับ แล้วก็การเคลื่อนไหวบางชนิดจะใช้เป็นแฟลเจลลาบางชนิดใช้ซิเลีย หรือว่าใช้ซูโดโพเดียนะครับ การดำรงชีวิตมีหลายแบบครับ เช่นพวก holozoic ก็คือพวกกินอาหารอินทรีย์ต่างๆ saprophytic ก็คือพวกได้อาหารจากสัตว์หรือพืชที่ตายแล้ว พวก parasitic ก็คือที่อาศัยในร่าง host ต่างๆครับ แล้วก็พวก holophytic ที่เป็นพวกสร้างอาหารได้เองโดยการสังเคราะห์แสง โดยพวกนี้สืบพันธุ์ได้สองชนิดครับ ก็คือพวกไม่สืบพันธุ์แบบไม่มีเพศ เช่นพวก binary fission ของอะมีบา หรือการอาศัยแบบสืบพันธุ์แบบมีเพศ โดยรวมกันตัวของแกมีต เช่นพวกพารามิเซียมครับ ไฟลัม Protozoa ไฟลัมไฟลัม Protozoa ครับแบ่งได้ห้า class class ที่หนึ่งนะครับ เป็น class Sarcodina เช่นพวกอะมีบาครับ ส่วนมากพบในบ่อหนองบึงเคลื่อนที่ด้วยซูโดโพเดียครับ คลาสที่สองนะครับ เป็น class Mastigophora ครับ หรือว่าพวกแฟลเจลล่าครับ Flagellata สัตว์ในไฟลัมนี้ใช้แฟลเจลล่าในการเคลื่อนไหวแล้ว แล้วก็ช่วยในการจับอาหารด้วยครับ เช่นพวกยูกิน่าจัดเป็น holophytic ที่เป็นสังเคราะห์ด้วยแสงเองได้ครับสามครับ พวกโอปาลินานาตาครับ ก็คือสัตว์ในคลาสนี้จะเป็นพวกโอปาลิน่าเป็นพวกพาราสิตครับ อยู่ในลำไส้พวกกบหรือคางคก โอปาลิน่าใช้ซิเลียในการเคลื่อนที่แล้วก็กินอาหารโดยการดูดซึมหรือออสโมซิสครับ แล้วก็คลาสสี่เป็นสโปโลซาครับสโปโลซัวครับ สัตว์ที่อยู่ในคลาสนี้เป็นพวกพาราสิตทั้งหมดครับ อาศัยอยู่ใน host เช่นพลาสโมเดียมครับ แล้วก็คลาสห้าซิเลตาครับ ก็สัตว์ในคลาสนี้มีซีเลียอยู่รอบตัวใช้ในการเคลื่อนไหวครับ เช่นพวกพารามิเซียมครับ ขอบคุณครับ